ดูหน้าเราแบบหน้าเราแบบอื
ไปเกาหลี เออเป็นไง
ม
ใช่ไปเที่ยวเกาหลีมาสนุกดีครับ
คะทริปเกาหลี
แล้วก็เป็น
หนาวไหมหนาว
เออ
ทริป
ไหม
หนาวไหมหนาวครับหนาวแล้วก็อากาศ
เออ
อืม
ประมาณแบบ10 ถึง 20ครับแล้วก็เป็นทริปแรกที่แบบไปครบแบบครบทีมครบบ้านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้แบบมี
อืม อืม
เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเพราะตัวเองก็ไม่เคยไปเที่ยวที่เกาหลีเลยได้แบบไปดูบรรยากาศไปดูไลฟ์สไตล์ไปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นประเทศที่แบบรู้สึกชอบมากครับ
อืม มีพายเป็น
หนาวแต่อากาศแต่คือแบบใจอุ่นเนาะ
เออใจอุ่น
สนุกดีครับ
เ
เอ
ทุกอย่างดี
ออ
พาย
อ
ครับ
เป็นไกด์ให้เราด้วยใช่ไหมคะ
หลายคนบอกว่าเออหลายคน
ครับ
มีไกด์ดีมีไกด์ดี
บอกว่าไป
ใช่น้องพายคือเป็นเขาเก่ง
มี
เออ
มากแล้วเขาก็น่ารักมากที่เขาเป็นไกด์ให้ทุกคนเลยแล้วเขาก็แบบ
ไกด์ดี
อืม
พาทุกคนไปทุกที่แล้วก็
อืม
ทำทุกอย่างเกือบทุกอย่างเลยครับอะไรที่เราช่วยเขาได้เราก็ช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าพูดภาษาเกาหลีไม่ได้เขาก็จะแบบโซโล่เกือบเดี่ยวเลยใช่ครับ
มีพาเราไปที่พิเศษแบบสองคนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เออ
ไปที่พิเศษส่วนใหญ่ไปด้วยกันหมดเลยครับแต่
อืม
อืม
มีวันหนึ่งที่แยกไป ไปกับพี่ณเดชน์กับยาย่าแล้วก็
อ่า
อ่าแล้วก็เรา
อีกแก๊งหนึ่งเขาก็ไปเดินอีกจุดหนึ่งเราก็ไปดูแบบอะไรที่มันแบบไปดู art museum ไปดูอะไรอย่างงี้ก็มีแยกไปเหมือนกันครับผม
อืม เขาบอกทริปนี้ไปกันเป็นคู่ๆเลยอะไรอย่างงี้
ไปกัน9 คนก็ไม่เป็นคู่สิครับ
เออ
อ่าแต่ก็มีแยกตัวเป็นคู่ไงที่เจมบอกวัน
ในเออในส่วนของเราก็ไปเป็น
ไม่คนที่เก้าไปช่าง
สุดท้าย
คู่
ภาพอย่างนี้หรือเปล่า
ผมไง
เออ
ไม่ก็มี เป็นคู่ไหมก็นั่นแหละครับเป็นคู่ที่แบบไปด้วยกันแล้วก็มีจับกลุ่มกันไปเที่ยวครับผม
เออ
อะอย่าง moment ไปดู museum กันสองคนอย่างงี้มันเป็นไงคะพี่เจม
ไปกันสี่คนนะไม่ได้ไปสองคน
อ๋อไป
อ
ครับไปกันสี่คนแต่คือทริปเนี้ยต้องบอกว่าเป็นทริปที่แบบไปกันหมดทุกคนแล้วก็ได้
ืม
enjoy อะไรอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืมนั่นได้บอกว่าคู่เรามีทั้งแบบสิ่งที่มันลงได้ลงไม่ได้อะไรคะเขาถ่ายอะไรไว้เยอะมากเลยเขาบอก
เออบอกเขาเห็นเขา
รูปใช่ไหมครับ
บอกคู่เราน่ารักเห็นแล้วแบบเขาก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมก็คิดว่า ก็น่ารักดีครับ
เออแสดงว่าเราก็ได้เห็นที่เขาถ่ายไว้อะไร
น่ารักดี เห็นครับเห็นครับก็เห็นว่าน่ารักดีครับผมแต่ว่าเราก็เลือกรูปที่แบบรูปความน่ารักแต่อาจจะแบบหน้าอาจจะแบบอย่างนี้อยู่
เออ เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ลงรูปนั้นครับลงรูปที่แบบเออทุกคนแบบโอเค
เออ อ่าพอไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้มันรู้ใจตัวเองมากขึ้นไหมคะ
ใช่ครับ อืมก็ถ้าถามตอนนี้นะครับพอเราได้รู้จักเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ หนึ่งเขาน่ารักแล้วก็
อืม
มีการ
พี่ก้องเป็นไร
มีน้องเขาน่ารักครับแล้วก็เลยแบบมาถึงจุดนี้เราก็รู้สึกว่ามีความใช้คำว่าขยับความสัมพันธ์
เออ เออ
ว้าวรู้เล
มัน
ย
ตอนนี้มันขยับมาขั้นไหนอะคะพี่เจมส์เรียกว่าอะไรดี
ที่ได้ คือผมไม่รู้จะเรียก คือถ้าเป็นคนอื่นก็คงอาจจะมีคำนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองเราไม่อยากใช้คำนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารู้จักเขามานาน
เออ อืมอืม
แล้วก็มันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบเป็นแบบ
อืม
คำนั้นทีเดียวแต่ว่ามันคือ
อืม
การขยับความสัมพันธ์ที่แบบใกล้ชิดกันมากขึ้น
อืมแสดง
ข้าม friend zone มาแล้วเนาะ
ว่าตอนนี้คือเกิน
ข้าม friend zone ครับผม
เอ
อืม
ข้าม friend zone ใช่
คือเกินเพื่อนเออ
อ
ข้าม friend zone
เกิน เพื่อนไปแล้ว
ครับใช่ครับใช่แล้วก็แบบ
เออ
อืม
ได้คุยกันได้แบบ เป็น support ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่รู้จะใช้คำนั้นได้หรือเปล่าแต่ว่าณตอนนี้คือมันก็เป็นอะไรที่แบบพัฒนาขึ้นไปครับ
เออ อืม อ่า
อื ม
ความน่ารักของน้องพายคือ เขา เขาเป็นคน เก่งมากๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ ถ่อมตัวครับแล้วเขาก็ เป็นคนจิตใจดีดูแลทุกคน
อืม
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนเข้าใจทุกคนแล้วเข้าใจเราได้แล้วก็ทำให้แบบทุกอย่าง
อืม
ที่แบบรู้จักกันมาเนี่ย พอวันนั้นเรามาถึงวันนี้เรารู้สึกว่า เขาน่าจะเป็นคนที่แบบเราอยากจะรู้จักมากขึ้นครับ
เราเป็นคนสารภาพกับเขาก่อน
เออ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
เออ
เราบอกไปเลยว่าแบบ
คุณเจมส์มันมี
รู้สึกอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เออ moment นั้นน่ะ
moment ยังไงนะ
เป็นยังไงคะความ
ยังไง
ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ moment แบบหวือหวานะครับมันก็เป็นแค่เหมือนการแบบ
อืม
เหมือนตื่นมาวันหนึงแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบอากาศมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยเป็น
เอ
อืม
แบบนั้นเลยใช่ใช่ใช่
อ มันเปลี่ยนยังไงคะท้องฟ้าเป็นสีชมพูหรือไงคะ
เราบอกเขาว่าอะไรพี่เจพอ เราได้ไหมเราบอกเขาว่าอะไรแบบเออ
เราก็แค่บอกว่าแบบ รู้สึก ทุกครั้งที่5 ปีที่ผ่านมาที่เรารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบสม่ำเสมอแล้วมีแต่สิ่งดีๆก็เลยแบบอยากจะแบบทำให้มันเป็นไปเรื่อยๆเป็นไปในอนาคตไปอีกนานๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช้คำประมาณนี้
เออ อืม อืม เออ เออ react ที่เขาเออ
เขาก็มองเขาก็อาจจะแบบมีแบบ เออ ไม่เขาก็อาจจะมีแบบ
อันนี้พิมพ์บอกพี่เจม
พูดด้วย
อ๋อพูด
พูด
ครับพูดด้วยครับใช่พูดด้วยครับพูดด้วยครับ
ต่อหน้าพูดต่อหน้า
แล้วเขาหลบตาเราไหมคะช็อต
ใช่
เออ
นั้น
ไม่หรอกเพราะเขาเหมือนอาจจะอึ้งๆด้วยคำพูดที่ผมใช้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
เออ
อืม
อะไรสม่ำเสมออะไรเขาก็จะงงๆหน่อยแต่พอได้
เออเออ
message ไปแล้วเขาก็เลยแบบอืม ก็เลยบอกมาว่าแบบเขาก็ยินดี
อ่
เออ
ใช่ที่จะแบบ
แล้วเขาคิดเหมือนกับเราไหมเขาบอกไหม
า
เขาอาจจะไม่ได้พูดคำนั้นทีเดียวครับแต่คือก็เป็นการแบบรู้กันว่าต่างคนก็ต่างขยับความสัมพันธ์ครับ
เออ เออ
อืม
แต่เขาไม่ได้ถามใช่ไหมว่าจีบปะเนี่ยหรือว่า
เนี่ย
เออแซวแซว
แบบว่าเออ
เขาอาจจะเป็นเพราะว่ารู้จักกันมานานครับมันก็เลย
อืม
เออ
เออ
ข้ามแบบคำว่าแบบต้องมานั่งจีบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็อย่างที่บอกทั้งหมดที่เกิดขึ้นเราก็ต้องแบบบอกให้
อืมอืมอืม
เขาเรียกว่าผู้ใหญ่รับรู้อะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่คนรอบข้างที่สำคัญหรือใครถามเราก็จะบอกไปตามความเป็นจริงอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืมพอมันเกิดขึ้นแล้วมันความรู้สึกมันยังเหมือนเดิมไหมนะตอนนี้ที่แบบต่างจากที่คบกันมา5 ปีไหม
ก็ต้องยอมรับครับว่ามีความพิเศษมากขึ้นมีความพิเศษมีความแบบ
อืม
เขินๆมากขึ้นเขินเมื่อก่อนอาจจะเขินไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้อาจจะเขินอยู่ใน moment อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เป็นความรู้สึกที่ดีแต่ว่าด้วยความที่ว่ารู้จักกันมา5 ปีมันก็ทำให้ทุกอย่างมันชีวิตประจำวันเหมือนเดิม
อืม
ใช้คำนี้พูดการพูดคุยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับการ
อืม
มีคำจำกัดสถานะพิเศษในครั้งนี้ไหมคะเจมส์ค่ะ
อืม
คนพิเศษหรือว่า คนของหัวใจ
ด้วย <laughs> ลูกทุ่งมา
ผมไม่เคยคิดนะครับแต่ว่า ถ้าต้องพูดตอนนี้ก็คือเป็นคนพิเศษครับผม
เออ
เป็นคนของหัวใจก็น่ารักดีครับผม
เอ
เอ
คนของหัวใจก็น่ารักดีครับ
อ
อ
ใช่
พี่เจมเป็นคน
เรียกน้องครับ
อ่า
น้อง
พายอะไร
น้อง
แล้วเขาเรียกเราว่าอะไรคะ
อย่างเงี้ย พี่เจมส์ครับพี่เจมส์ใช่
เอ๊ะ
ก็ยังก็
ยังไม่มีชื่อแบบว่าตั้งกันเองสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ยังไม่มีครับยังไม่มีใช่
อ๋อยังใช้คำเดิมอยู่ใช่ไหมคะเจมส์
แล้วก็ส่วนใหญ่เวลาคุยกันก็จะคุยกันเป็นภาษาอังกฤษครับ
อ่า
มันก็เลยทำให้แบบเป็นค่า
มันอาจจะไม่ได้มีความมุ้งมิ้งเออมันอาจจะไม่ได้มุ้งมิ้ง
ไม่เบสแต่คือแบบข้ามไปเลยแบบก็คือพูดไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่าพอพูดภาษาอังกฤษจะเป็นคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่เดี๋ยวก็คงเรียกเบฟเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ
baby baby เออ พี่เจมจะกลายเป็นคนข้างรักไหมคะเหมือนแบบ
คลั่งรักไหมก็ผมว่า อาจจะเป็นในรูปแบบที่แบบมินิมอลอะครับคือ
อ่
อืม
ไม่ได้แบบ
า ไม่ได้หวือหวาอืม
ชัดมากอะไรอย่างนี้ในมุมของการปฏิบัติแต่ว่าลึกๆข้างในเราก็คือเราก็รู้สึกแหละใช่ไหมครับแต่ว่าเวลา
อืม เออ
อืม
โชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา มันรู้จักกันมาสักพักแล้วมันก็เลยไม่ได้หวือหวามากครับผม
เออ
คนรอบข้างก็ถ้าพ่อแม่ก็ยินดีดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็ได้พูดก็ได้อย่างที่บอกได้บอกผู้ใหญ่ได้บอกคนรอบข้างได้บอกเพื่อนๆไปประมาณหนึ่งแล้ว
อืมอืม
ทุกคนก็ดีใจที่เราได้มี moment วันนี้ครับเพราะว่าเขาก็บอกว่าอายุก็ จะ30 แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
น่าจะมีได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอรู้ว่าเป็นกับน้องเขาก็ยิ่งยินดีครับผม
อืม อืม
อืม
สรุปว่า
เจมว่าอืม
คู่เรากับคู่ณเดชน์ยายาใครหวานกว่ากันคะ
ยังไงก็ต้อง
ทีณเดชน์
คู่พี่เขาหวานที่แน่นอน
เอ
<laughs>
อ
ไม่สู้เหรอเราไม่สู้เหรอ
ไม่ต้องสู้กัน
เอ
<laughs> คือแค่เป็นอย่างที่บอกไงมันเป็นมินิมอลหน่อยครับคือหวานในแบบของเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดในถ้าในสายตาของคนอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าพี่เขาน่าจะหวานกว่าเพราะ
อ อืม
อืม
ประสบการณ์ที่เขามีมากกว่าครับ
ไปขอเคล็ดลับความหวานจากคุณณเดชน์ไหมคะ
ไม่เลยครับ <laughs> ยังไม่ได้ขอเลยครับเพราะว่าเขาก็มีแบบแซวๆเชียร์แต่เหมือนเขาก็รู้แหละว่าแบบอาจจะแบบแซวผมมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวผมจะเขินจะทำอะไรไม่ถูกเขาก็
อ่าเขาเชียร์ เออ
ยืนดูอยู่ห่างๆถ่ายรูปให้ประมาณนี้ครับ
เออ
พายเขารู้ไหมวันนี้เราจะมาสารภาพรักกับเขาผ่านสื่อ
อืม เราต้องบอกเขาก่อนไหมคะ
เขารู้ไหมไม่ได้บอกเขาครับ
เออ
แต่ผมก็รู้ครับว่าวันนี้ผมจะต้องคุยกับพี่ๆครับผมก็ดีใจที่ได้พูดครับ
เออ
เจมว่าสถานะต่อไปที่เราจะแบบขยับให้เขาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีเหตุการณ์พิเศษไหมคะหรือว่าก็ ไปเรื่อยๆแบบ
ไปเรื่อยๆเลยครับคืออย่างที่บอกว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าแบบ หลายคนอาจจะถามว่าแฟนไหมอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าจะใช้คำนั้นได้ไหมแต่คือเราก็ใช้คำอื่นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยมันตรงกับความรู้สึกของเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือครับผม
อืม
ที่บอกว่าบอกผู้ใหญ่คือบอกผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายน้องเขาด้วยไหมคะ
บอกครับ
อืม
บอกครับบอก
แสดงว่าวางรากฐาน
ตามตรอก
ก็บอกเพราะว่าคือเราจะขยับความสัมพันธ์
อ่า
<laughs> ไปดูแลแบบคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องบอก
ก็คือขออนุญาต
อืมอืม
ผู้ใหญ่ฝั่งเขาด้วยแล้วก็ฝั่งเราแล้วก็ผู้ใหญ่อย่างที่บอกคือรอบข้างในการทำงานอะไรเงี้ยทุกคนก็ควรจะต้องรับรู้ตรงนี้
อืม
เขาตกใจไหมอยู่ๆไปบอกแบบนั้น
ด้วย เขาไม่ตกใจครับคือเขาก็ดีใจที่เราพูดกับเขาตรงๆ
อืม
อืม
แบบตรงไปตรงมาแล้วก็
อืม
คิดยังไงก็พูดแล้วก็ คิดแบบพยายามทำให้ทุกอย่างมันธรรมชาติที่สุดอะครับ
อืม
คือ
รู้สึกเจมส์รู้สึกตัวเองไหมว่าตอนนี้เจมส์เป็นสุภาพบุรุษมากๆมีความเป็นสุภาพบุรุษแบบ
ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบ
เออ
เราจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองครับเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าใช่เราก็จะบอก
อืม อืม
แต่ถ้ามันยังไม่ใช่หรือลังเลเราก็ไม่กล้าพูดได้เต็มได้100%อะไรอย่าง
ที่
อืม
เงี้ยครับ
เจมส์ขออนุญาตถามคืออันนี้นานหรือยังกับการขยับความสัมพันธ์ในครั้งนี้คะ
ครับ ประมาณช่วงต้นปีนี้ครับ
อื
ต้นปีนี้ใช่ที่
ม
มีแบบ moment นี้แต่ว่า เราไม่ได้เจอกันเลยนะ
เออ
<laughs> เราไม่ได้เจอกันเลยใช่ครับแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับคือมันไม่ได้แค่แบบทีเดียวแล้วมันจะรู้เลยมันต้องค่อยๆแบบคุยกันดูแล้วกว่าจะได้คุยกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
เจออีกทีคงออกงานคู่อย่างนี้ป่ะคะ
ก็หวังว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปทำงานกับน้องครับ
เออ
ใช่เพราะว่า ช่วงนี้เขาก็ยุ่งอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้เจอครับผม
เออ
อ่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ